สวัสดีครับผม thuntsr นะวันนี้นะครับผมก็มี SSD ตัวหนึ่งมารีวิวนะฮะเนื่องจากวันก่อนเนี่ยผมได้มองหา SSD M.2 นะครับ1ตัวแล้วก็ไปดูว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะและคุ้มกับผมมากที่สุดในงานตัดต่อนะครับเพราะว่าการใช้งานของผมเนี่ยมันแบบต้องลากไฟล์ไปมานะก็ต้องเขียนทับบ่อยทีนี้การเขียนทับบ่อยทำให้ SSD พังไวหรือไม่คำตอบก็คือใช่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลย SSD เนี่ยมีค่า TBW หรือว่า Terabyte Written นะครับก็คือมันจะเขียนทับได้สมมุติว่า SSD ตัวหนึ่งเนี่ย WD Black นะครับ300 TBW เราสามารถเขียนทับได้300 เทราไบต์นะฮะสมมุติถ้าความจุสัก1เทเอาง่ายๆ1เท300 เทราไบต์เนี่ยเราก็เขียนทับไปเลย300 เทราไบต์นั่นคืออายุการใช้งานของมันนะครับคร่าวๆนะประมาณนี้ถ้าใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยลองไป search ได้ว่า TBW แปลว่าอะไรนะครับแล้วก็ทีนี้ผมก็มาดูปุ๊บมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะตอนแรกผมได้ดูตัว Gigabyte ไว้นะครับแล้วก็ทีนี้ ก็ดูไปดูมาเฮ้ยของ Gigabyte เนี่ย TBW สูงมากก็ตัว512เนี่ยน่าจะประมาณสักประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าที่ผมจะเอาเนี่ยคือ TBW มันสูงมากแต่ว่าอ่านเขียนเนี่ยยี่ห้ออื่นเนี่ยดีกว่านะครับแต่ผมไม่สนไงยี่ห้ออื่น TBW อาจจะแบบ100 120 300 400แต่ตรงนี้เนี่ยผมจำได้ว่า600หรือ800เนี่ยแหละซึ่งมันค่อนข้างที่จะทนเลยแล้วก็ประกัน5ปีด้วยตอนจะซื้อก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้คุ้มแล้ว สักพักหนึ่งเราซื้อ1เทเลยดีวะ ก็เลย search Shopee ดูไปดูมา เฮ้ย1เทก็ถูกนี่หว่าหรือ1เทดี พอสักพักหนึ่งไปเจอนี่ของ IT City ใน Shopee นะวันก่อนลดอยู่ WD Green 1เท คุณว่าเท่าไหร่ Green 1เท อ่ะปกติ 2,400 2,500 อันนี้ครับ 1,990 เช็ดเข้ผมก็ลังเลแล้ว 1,990 ถูกมาก1เท960กิกนั่นแหละ ทีนี้ มีคูปองอีกจาก Shopee 300 บาทลดไปอีก300นะค่าส่งก็ประมาณ 25-30 ประมาณนี้แหละผมก็ไม่ซีแล้วลด300ชิวๆเลยแล้วลดมันถูกมากก็เหลือประมาณ 1,600 1,700 ผมก็จะสั่งแล้ว ผมก็เช็คก่อน TBW ปรากฏว่า TBW 80 เช็ดแค่ น้อยมากครับทุกคนคือ TBW Green เนี่ยน้อยมาก80ที่ผมจะเอาเนี่ยจำไม่ได้ว่า600หรือ800นะ คือมันน้อยจริงน้อยแบบน้อยเกินอ่ะน้อยเกินจะแบบน้อยเกินจะรับได้อ่ะผมก็เลยแบบไม่เอาแล้วก็เลยมาดู Gigabyte พอดู Gigabyte ไปสักพักหนึ่ง ลองดูยี่ห้ออื่นบ้าง จนมาเจอยี่ห้อนี้ครับ ADATA XPG ตัวนี้ นี่ให้ดูเลยกันเป็นตัวนี้นะครับ ผมเจอตัวนี้มาปุ๊บ ราคาเนี่ยใกล้เคียงกับตัว Gigabyte เลยนะครับสำหรับราคาทั่วไปนะครับ แต่ทีนี้ อันนี้1เทนะบอกก่อน1เทนะ1เทคุณว่าเท่าไหร่3,000 กว่าบาทใช่ไหมสมมติราวๆสัก3,700 3,500 3,700ปกติประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมเนี่ย ได้มาในราคา2,700เท่านั้น ซึ่งแม่งถูกมาก ถูกพอๆกับ Green ในราคาปกติเลย Green ปกติเนี่ย2,400 2,500อันนี้ผมได้มา2,700ผมก็เลยแบบเชี่ยเอาตัวนี้ก็ได้วะ ก็ลองไปดูข้อมูลมาปุ๊บคือสเปคมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วนี้ก็อ่านเขียนไวกว่าตัว Gigabyte แต่ว่า TBW เนี่ยน้อยกว่ายอมรับว่าน้อยกว่าจริงแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้น่าเกลียดประกัน5 ปีด้วยแล้วราคาถูกกว่า Gigabyte เนี่ยประมาณ1,000ผมก็เลยเลือกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น ADATA XPG นะครับ SX 8100 นะครับก็เอาง่ายๆเลยตัวนี้1เท NVMe 1.3 TD NAND Flash นะครับ SLC Caching LDPC DIY Heatsink PCIe Gen 3 X4 นะครับ อ่าน Read up to 3,500 Meg นะครับ กับเขียนเนี่ย 3,000 นี่ สเปคตามนี้เลยนะฮะ หน้ากล่องประมาณนี้เลย เนี่ย แล้วผมก็แบบ เฮ้ย โห ใช้ได้นะเนี่ย 5 ปี คุ้มเลย ราคานี้ด้วย ก็เลยจัดมา เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็แกะไว้ประมาณนึงแล้วนะฮะ ลอกรอไว้แล้วนะครับ ไม่งั้นมันแกะยาก จะเสียเวลาเปล่าๆ มาเอาออกมาแฉงจีแดงแดงแดง นี่เลยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่อ่ะผมกลัวมันร่วงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ หน้าตาแบบนี้เลย เป็นไง อุ้ย โอ้ยตกใจ ตกใจ ตกใจ heatsink ร่วงครับ ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ ก็นี่เป็นตัวนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู test กันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ย test เป็นยังไง ดีหรือเปล่าอ่านเขียนตามที่ว่าไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ขออนุญาตใส่ก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันที่หน้าจอ test เลย เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนเลยว่าตัว SSD ของผมเนี่ย มัน run อยู่ที่เท่าไหร่ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะฮะ นี่เลยเราจะเช็คด้วยตัวโปรแกรมนี้ครับ Disk Info นะครับ นี่ตัวนี้เลย มาหรือยัง มาแล้วนะฮะ มาแล้ว นี่เลย ผมเป็นตัวนี้นะ คือตัวนี้ เอ้ย ใช่ป่าวะ อันนี้สิ นี่ ADATA SX 8100 NP 1 T ครับตัวนี้ นี่เลย ตามนี้นะครับ Current Mode กับ Supported Mode นะครับ ก็คือโหมดที่รองรับเนี่ยได้ PCIe 3.0 X4 นะครับ ตอนนี้เรารันอยู่เต็มประสิทธิภาพครับ X4 นะ อันนี้เลย ตามนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองกันด้วย นี่มาเราจะลอง benchmark ดูสักกี่รอบดี เอาตรงนี้ไปเลยกันสัก5ไหม เอ้ย5 5แล้วก็1กิกหรือเท่าไหร่ดี ผมว่าเอาไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าผมเสียดายนะฮะผมเสียดาย เอาไม่ต้องเยอะแล้วกันเอาสัก500ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วนะฮะหรือเท่าไหร่ดี ถ้าความเร็วมัน3,000ตามที่ว่าเนี่ย อ่านเขียนนะ มันก็จะโอเคอยู่ ขอสัก3แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เยอะเกินไป มันเสียดายของไงซื้อมาใช้เองก็อย่างนี้แหละ มาจัดไป ไป ตอนนี้ก็ preparing ครับ รออย่างเดียว ตอนนี้มันกำลังอ่านแล้ว เห็นไหม sequential read 3,193ลองดูอีกที ได้เท่าไหร่ 3,200ได้เท่าไหร่ ประมาณ 3,200นะฮะ อันนี้เราเอาแบบไม่ได้ละเอียดมากนะคร่าวๆคร่าวๆเลย เพราะว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ว่ามันจะต่ำกว่าที่เคลมไว้หรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันใกล้เคียงเนี่ย ผมโอเคเลย ผมไม่ซีเลย แบบคือชิวๆเลยแหละนะฮะ อ่ะ นี่ครับดูเลย 3,200ครับ อันนี้ Sequential Read นะครับ อันนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหอันนี้น่าจะเป็น 4K นะ หรืออันนี้วะ ผมจำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวดูอีกที รอผลเลยทีเดียวดีกว่านะ อันนี้ รอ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  ก็ SSD ตัวนี้เนี่ย ผมซื้อมาราคาเนี่ยค่อนข้างดีนะ 2,700 บาท 1 เท แล้ว TBW เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ TBW ก็ไม่แย่เลย ถือว่าโอเคเลย นี่ค่าเขียนมาแล้ว เขียน 2,600 ไม่เลวนะ ก็ไม่ได้แย่ แต่เขาเคลมไว้ประมาณ 3,000 นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ไม่สามารถ อธิบายได้ก็เลย ช่างมันแล้วกันนะครับ ไม่ซีเรียส ปล่อยมันเถอะ ปล่อยมันนะครับ ก็ใช้ตามที่ใช้ได้นี่แหละ ก็แค่นั้น อย่าไปซีเรียสมากนะครับ อย่าไปยึดติดกับตัวเลขมาก ราคานี้ผมชิลนะครับ 2,700 1 เท โคตรสบายเนี่ย อันเนี้ย random 4K ป่ะ ที่เขียนเนี่ย เห็นไหม random write เห็นไหมเนี่ย ขึ้นแล้ว มาแล้ว ใกล้แล้ว 2/3 แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว รอสักครู่นะครับทุกท่าน หรือว่าเราจริงๆ เราควรใช้อีกโปรแกรมไหมแต่ผมว่าอันนี้ก็พอแล้วคร่าวๆพอ ผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอ่ะเรามาดู นี่ครับ sequential นี่เลย 3,221 นะครับ write 2,669 2,378 เขียน 1,900 random 4K 241 151 อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันแรงหรือไม่แรงอ่ะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้รีวิวพวก SSD ไงก็เลยแบบเออเลยไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่าเอาจริงใช้งานจริงผมเน้นแบบความจุ TBW แล้วก็ความเร็วเนี่ย เอาจริงนะ ไม่ต้องแรงมาก ผมขอแค่แรงพอประมาณก็โอเคแล้วเนี่ย ซึ่งประมาณเนี้ย2,000 3,000เนี่ย อันเนี้ยผมโอเคเลย ถ้ามันอยู่ประมาณตลอดนะ เออ แล้วขอ TBW แบบทนทน ขอยี่ห้อแบบทนทนดีๆ เนี่ย อันเนี้ยขอใช้ยาวๆดีกว่า ดีกว่าแบบเร็วมากแต่อายุสั้น อันเนี้ยผมไม่เอาเหมือนกันนะฮะ XPG SX 8001 PCIe Gen 3 X4 นะครับ M.2 Peak Performance Everything Accelerated นะครับ Long-Lasting and Durable Protect and Accurate Backed by 5 Year Warranty เรียกได้ว่าคุณสมบัตินี่โม้มาอย่างดีนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นแล้วฮะ มาดูspeed ที่เขาเคลมไว้ PCIe Gen 3 X4 NVMe 1.3 Standard Read Write Speed up to เลยนะ ใช้คำว่า up to เนี่ย สูงสุดถึง อันนี้น่าจะเป็นคำว่าสูงสุดถึงนะ 3,500 ถึง 3,000 นะครับ per sec ใช้ TD Flash Higher Capacity แล้วก็ Efficiency and Durability เขาบอกว่าแบบเจ็บแมวอะอะไรเงี้ย อ่ะ ดู โอ้โห สวยเนี่ย เอาเข้าไปในคลิปได้ไหม read speed 3,500นี่ ถ้าเอาจริงนี่ ถ้าโหดขนาดนั้นนี่ก็โอเคเลยนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อน with SLC caching and DRAM cache buffer ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ว่าเขาจะเขียนสเปคยังไง ผลตามนี้นะครับ ผลตามนี้ CPU written max capacity โอ้ เดี๋ยวผมขอ ดูเรื่อง TBW ก่อนนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันบอกทุกรุ่นเลยของเขาเองเนี่ย พวกเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างเยอะนะ แบบถ้าเป็นตัว1เท วงเล็บนะ ตัว1เท จะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อย่างเช่นตัวที่ผมซื้อมาเนี่ย 8,100 8,100ใช่ไหมเนี่ยดู 640 TBW เชดเคถือว่าเยอะมากนะครับ คุณเขียนเนี่ยไปเนี่ย 640 เท มันถึงจะเจ๊งนะครับ เรียกว่าถึกทนมาก แต่จริงมีอีกยี่ห้อนะโคตรทนเลย กิกะไบต์ลองไปดูเอา ลองดูเอาจริงๆผมอยากได้ตัวนั้นมากเลย แต่ว่าแบบตัวนี้ถูก กว่า ประมาณพันกว่าบาทอะก็เลยเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นขายๆกันนะก็มี SX 6000 นะครับ 6000 Lite นี่ ก็ ไม่ต่างกันมากนะครับ Lite กับ Pro นะครับ แล้วก็มี 8,200 มั้ง 8,200 Pro ที่ขายกันอยู่นะ แต่ผมซื้อ 8,100 ผมก็รู้สึกว่า แทบไม่ต่างมั้ง จากสเปคนะ จากสเปค ก็ถ้าใครชอบครับ ผมบอกได้เลยว่า Shopee นะครับ Shopee แล้วคุณจะเจอเลยนี่ เดี๋ยวผม search ให้ดู SX 8001 อ่ะ ชี้เป้าเลย Hardware Corner ร้านนี้ ผมบอกเลยเฟี้ยวฟ้าวนะครับ ไปจัดกันได้ นี่ตามนี้เลยโฆษณาให้ฟรีๆนะครับ จัดได้ครับ อันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ คุ้มมาก คุ้มที่สุด ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะฮะ วันนี้ผม thuntsr ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปนอนก่อน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ รีวิว สั้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้ครับที่ Shopee ที่ผมแนะนำเลยร้าน Hardware Corner นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน